เออเอาเอาเอามากันถึงอันนี้น้องพัดตั้งแต่
ครับ
น้องตั้งแต่ลิซ่าน้องลิซ่าเนี่ยนะมาเป็นคือมีเดบิวต์ศิลปเป็นศิลปินเดี่ยวกับ Special Project เนี่ยมีวันไหนไหมที่
อืม ครับ
ที่ที่เราไม่อ่านข่าวน้องเขาเลยเนี่ย
ยังไม่มีเลยนะจริงๆก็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 มีแซมแซมบ้างๆทุกวันอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่มันก็ต้องมีสักสักเอาเอางี้ดีกว่าช่วงที่ผมอ่านทุกครั้งอะมีหมดอะฉะนั้นเนี่ยชื่อข่าวเนี่ยหัวข้อข่าวผมชอบมากเลยนะ บอก BLACKPINK นะฮะก็คือน้องลิซ่า BLACKPINK พาเพลง Money อาละวาดอย่างต่อเนื่องที่สหรัฐอเมริกาและที่สหราชอาณาจักร
ครับ
นะฮะไปอัปเดตกันครับอ่ะเพลงนี้ Money เนี่ยแหละเพลง Money ของน้องลิซ่านะครับ ก็เรียกได้ว่าปล่อยมาแล้วเนี่ยเป็นเดือนนะฮะยังไม่มีการขึ้นเวทีโปรโมทค่ายเพลงเองก็ปล่อยคลิปเพลงนี้ออกมาสองคลิปนะครับ แต่ต้องบอกว่ามันร้อนแรงจริงๆสำหรับเพลง B-side เพลงนี้ เพราะนอกจากจะสร้างประวัติศาสตร์เป็นศิลปินหญิงเคป๊อปคนแรกนะฮะ ที่พาผลงานเพลงคว้าแชมป์ชาร์ตบิลบอร์ดเพลงแรปในสหรัฐอเมริกาแล้วเนี่ยนะฮะ ล่าสุดนะฮะเพลงนี้ยังติดเข้าไปอยู่ใน list เพลงฮิต Hot Hits ยู เอส เอ บนแอป Spotify ซึ่งเห็นได้ว่ารอบด้านคุณรู้ไหมคู่แข่งเบอร์ใหญ่เขามีใคร
ใครบ้างฮะ
จัสติน บีเบอร์อย่างเงี้ยคามิล่า คาเบลโยอย่างงี้โอลิเวีย โรดริโกอย่างเงี้ยนะฮะไม่เท่านั้นนะฮะ Money เองเนี่ยยังอาละวาดข้ามทวีปไปทำอันดับสวยเลยนะฮะบนชาร์ตของ single hit ในสหราชอาณาจักร โดยสัปดาห์ล่าสุดเนี่ยขยับจากลำดับที่ แปดสิบเอ็ด กระโดดมาเป็น ห้าสิบเก้า ส่งให้ลิซ่าเป็นศิลปินเคป๊อปหญิงเดี่ยวคนแรกนะครับ ที่พาผลงานติดชาร์ต Official Singles Chart Top หนึ่งร้อย ในสหราชอาณาจักรได้ สอง สัปดาห์ติดต่อกันครับ